พรีเซนเตอร์ JisuLife เป็นไงบ้างกับงานวันนี้
โอ้ happy มาก happy มากวันนี้ก็ผมว่ามันเข้ากับบรรยากาศไปหมดเลยนะหมายถึงว่าช่วงนี้หน้าร้อนนะวันนี้เราก็มาพิสูจน์ความเย็นของลม JisuLife นะครับที่ไอคอนสยามวันนี้เป็น outdoor นะมันก็ผมว่า ผมก็ช่วงวันนี้ก็เอาพัดลมเป่าหน้าตลอดก็สบายเลยครับเหมือนอยู่ข้างใน
จริงๆ JisuLife มาตอบโจทย์ไทยไหมไลฟ์สไตล์ของคนไทยไหม
โอ้ผมว่าผมว่าตอบโจทย์ที่สุดแล้วเพราะว่าเพราะว่าประเทศเรามันร้อนทั้งปีนะครับแล้วก็ เราก็หลีกเลี่ยงการออกไปข้างนอกไม่ได้อะไรเงี้ยผมว่าพัดลม ที่ผมเคยใช้แล้วกันมันไม่มีตัวไหนที่ที่มันแรงแล้วมันเสถียรแล้วเรารู้สึกว่ามันมันแก้ปัญหาให้เราได้แบบตรงจุดเหมือน JisuLife จริงๆอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นเหมือนอุปกรณ์ที่ทำให้เรากล้าออกไปใช้ชีวิตนอกไปทำนั่นทำนี่ได้อะไรเงี้ยครับ
มันช่วยพี่กินยังไงบ้างอ่ะการกับการใช้ JisuLife
ก็ช่วยผมว่าหลักๆก็คือเรื่องเรื่องเรื่องเวลาที่เราอยู่ข้างนอกนะเวลาเราไปออกกองเวลาเอ่อไปร้องเพลงคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยเวลา sound check หรืออะไรเงี้ยหรือว่าเวลาเราไปไปเชงเม้งกับที่บ้านผมว่ามันมันอยู่ได้ในหลายๆหลายๆบริบทนะเวลาที่เราออกมาอยู่ข้างนอกอะไรเงี้ยอย่างวันเนี้ยถ้าเราต้องอยู่ข้างนอกผมว่าการมีพัดลมที่ที่ลมมันแรงมันก็ทำให้เราโอ้โหไม่หน้ามืดไม่เป็นลมด้วยแล้วก็เย็นสบายครับ
เคล็ดลับเคล็ดลับการแก้แก้ร้อนของพี่กิน
เคล็ดลับการแก้ร้อนนะครับผม ก็ ซื้อ JisuLife แล้วก็ เปิดอัดหน้าเข้าไปนะครับผม
เออ
อัดตัว
เออ
อัดหลังเข้าไปนะฮะ เดี๋ยวก็จะเย็นเองครับ
วันนี้เขาเปิดตัวหลายรุ่นเลยหลายแบรนด์เลยพี่พี่กินชอบรุ่นไหนที่สุด
ครับ ผมชอบตัว ตัวสีโครเมียมเนี้ยตัวเนี้ยครับผม เพราะว่ามันมันจะตัวเล็กกว่าอีกตัวอีกจริงๆผมว่าตอบนี้ก็ไม่ถูกนะผมว่าจริงๆแล้วแต่ละตัวมันมีฟังก์ชันของมันบางตัวมันเหน็บแล้วมันเป่าขึ้นมาโดยที่ไม่ต้องถือบางตัวมันจะตัวเล็กกว่าจะเบากว่าหน่อยแต่บางทีเราจะได้ลมแรงเราก็อาจจะต้องใช้ตัวที่มันใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงหรือบางตัวเป็นตัวหน้ากว้างอะไรเงี้ยผมว่าแต่ละอันมันก็มีมีฟังก์ชันที่มันตอบโจทย์การใช้งานที่ไม่เหมือนกันแล้วกันแต่จริงๆแล้วผมก็ มีทุกแบบแล้วก็ใช้ทุกแบบแล้วแต่ช่วงเวลาครับ
อ่า ความฮอตของพี่กิน JisuLife เอาอยู่ไหมฮะ
เอาอยู่ครับ <laughs> เอาอยู่เอาอยู่ฮะเพราะว่า JisuLife ลมเขาเย็นจริงๆนะฮะ
อืม
เย็นมาก
อ่ะฝากหน่อยพี่กินกับ JisuLife
ครับยังไงก็ฝาก JisuLife ด้วยนะครับทุกคนใครที่ชอบออกไปข้างนอกหรือเป็นคนขี้ร้อนหรือว่าเป็นคนที่รู้สึกว่าโอ้โหเมืองไทยที่มันร้อนจังเลยนะก็อย่าลืมนึกถึง JisuLife ไปลองใช้ดูว่ารับประกันว่าลมเขาแรงจริงแล้วก็ช่วยดับร้อนได้จริงๆนะครับฝากด้วยครับ
อ่ะพี่กิน
ครับผม
วันก่อนเห็นพี่เวลกับน้องๆบัสไปชวนไปเที่ยว
ครับ
เออไปเที่ยวไหนๆมาอะไรเงี้ย
ก็ไปไปฟินแลนด์มาไปฟินแลนด์ด้วยกันมาใช่ครับ
อืมอ่า ทริปนี้เกิดได้ยังไงพี่กิน
<laughs> ทริปนี้เหรอจริงๆก็ก็คือน้องๆเขาเขามา มาเที่ยวอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยครับน้องๆมาเที่ยวอังกฤษแล้วเขาก็เลยเหมือนกับว่าชวนอยากจะออกไปจากลอนดอนบ้างเพราะว่าอ่ามันมัน ลอนดอนมันอยู่ไม่กี่วันมันก็เขาคิดรู้สึกว่าเขาเขาก็เริ่มเบื่อแล้วอะไรเงี้ยครับเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาอยากไปที่ที่มันแบบหนาวๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเขาก็เลยเสนอฟินแลนด์มาผมก็เลยอ่ะก็ไปสิไปด้วยก็ไปอะไรเงี้ยครับ
อ่า เราเป็นไกด์เลยไหมเราเหมือนเราเคยไปมาแล้ว
ฟินแลนด์เหรอครับ
เออ
ไม่ไม่เคยเลยฮะเป็นเป็นก็ช่วยๆกันจัดทริปนี่แหละว่าว่าน้องๆก็อยากไปไหนเราก็ช่วยแบบช่วยกันจองช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อาจริงไม่เคยเหมือนกันเหรอ มันมีหลาย moment มากเลยนะที่ที่รูปถ่ายที่ลงมาเป็นไงบ้างชอบจุง moment ไหนที่สุด
โอ้ชอบทุก moment เลยฮะเพราะว่ามัน ไปกับน้องๆแล้วมันแบบ น้องๆเขาน่ารักนะ
อ่าฮะ
น้องๆเขาน่ารักแล้วก็เขาก็พาไปทำอะไรแบบสนุกสนุกอะไรเงี้ยใช่
อ่าฮะ คนไหน สุดที่สุดในในทริปนี้สำหรับน้อง
คนไหนสุดเหรอ คือถ้าผมถ้าผมคุ้นเคยแล้วกันก็น่าจะเป็นอ่า น้องชายภูทชัยกับกับน้องจินวุกอะไรอย่างเงี้ยก็ก็จะค่อนข้างคุยกันแล้วแบบถูกคออะไรอย่างเงี้ยครับ
ๆอ่า อ่าฮะ พี่เบลเป็นไงบ้าง
พี่เบลก็เหมือนเดิมฮะเหมือนเดิมเขาก็ ตัวใหญ่วัยเด็กครับผมเป็นแบบจิตใจเด็กหมายถึงว่าแบบเที่ยววัยรุ่น
อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ
ฮะ
อ่า
ใครต้องคอยเลี้ยงใครนะฮะ
อ่าฮะ
จริงๆสี่สี่คนเนี่ยก็คือ เหมือนเด็กแล้วก็จะมีเพื่อนของผมอะไรเงี้ยอีกคนหนึ่งที่เขาแบบ เป็นเหมือนคน organize อย่างเงี้ยเขาก็จะคอยคอยดูแลคอยแบบจองนั่นจองนี่คอยแบบหาของกินอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แสงเหนือเป็นไงบ้างสวยไหม
แสงเหนือเหรอฮะ จริงๆก็สวยนะแต่ว่า พอไปเจอของจริงมัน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 ไม่ชัดเหมือนในรูปแล้วกันหมายถึงว่ามันจะเห็นเป็น
อ่า
เป็นวุ้นๆนะฮะแต่ว่าถ่ายรูปมาแล้วก็ชัดชัดขึ้นมา
อ่า หลายคนบอกว่าต้องขึ้นกับดวงด้วยนะไม่ใช่ว่ามันจะเห็นทุกครั้งที่ไปอะไรเงี้ย
ครับใช่ครับใช่
ถือว่าเราดวงดีแต้มบุญดีนะ
ก็พอพอมีอยู่บ้างพอมีดวงอยู่บ้าง
อ่าอ่า
ครับ ไอ้นะฮะ
ไว้ไหม moment นั้น
อ่า
ก็มีถ่ายถ่ายเก็บไว้แล้วก็มีมีลงรูปไปด้วยฮะใช่นิดๆหน่อยๆไอ้นะฮะ
มีส่งให้ใครบ้างไหม มีส่งให้ใครบ้างไหมครับพี่
ก็ไม่มีส่งมีส่งให้ให้เพื่อนครับให้ช่วยตุ้งหน้าให้หน่อย
เออ <laughs>
<laughs> เราเล่นเราเล่นครับ ครับ
ไม่ส่งให้พีเหรอ
ไอ้นะฮะ
ไม่ไม่ส่งให้พีเหรอ
โอ้ยเขาไม่อ่านไลน์ด้วยซ้ำพี่เขาไม่เขาไม่อ่านไลน์หรอกถ้าเขาอ่านไลน์ก็ส่งให้ครับ
เอาอีกแล้วไม่เอา อ่า อ่า
ครับ
แต่ล่าสุดทุกคนเห็นแล้วตกใจเหมือนกันนะ บิวกิ้นพีพี wedding อะไรสักอย่างเค้กเคิร์ฟก็มา
อ๋อฮะ
เออ ยังไงฮะอ่า
อ่า ฮะ
ยังไงฮะแจกซองแจก
เนี่ย เขาย้ำผมเลยว่าไม่ให้ผมพูดเลยเรื่องเนี้ย
อืม แต่
เนี่ย
อ่า
การ์ดอะไม่ให้พูดนะฮะ
อ่าเอามา
เรื่องเนี้ย
อ่ายังไง
ผมอยากจะพูดใจจะขาดแล้วเนี่ยพี่
อ่า
ก็เป็นเป็นผมว่ามันเป็น อีก part หนึ่งของ The Red Project หลังจากนอกอ่านอกจากเรามีซองแดงแต่งผีเรามีเอ่ออัลบั้มที่ประกอบภาพยนตร์แล้วอะไรเงี้ยก็ยังมี อ่า The Wedding เอ็กซ์ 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 นี่แหละก็เป็นเป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งที่อยู่ใน
อ่า
The Red Project ละกันจะเป็นอะไรก็เดี๋ยวคิดว่าอีกไม่นานก็เดี๋ยวจะคอยประกาศให้ให้ให้ได้ดูกันว่าคืออะไรครับ
พอพอแจกพอแจกซองแล้วก็แต่งงานเลยเหรอ
แจกซองแล้วก็ ฮะ
สินเออแจกซองเสร็จแล้วก็งานแต่งเลยเหรอ
อะไรนะฮะ ซองอะไรนะฮะ
ซองแดงไงเออ
อ๋อไปถึงหนังใช่ไหม
เออ
ก็จะรอติดตามแล้วนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวจะเขาจะค่อยๆตามประกาศไป
อ่าแต่แต่ที่
ฮะ
อ่า
อะไรนะฮะ
เออสานต่อไหม
ที่ไหนอ่า
สานต่อสานต่อ
อ่
อ่
ครับสานต่อสานต่อ
า
า
เออ
สานต่อจาก End Credit ใช่ครับ
ได้ได้ธีมของงานหรือยังงานงานแต่งมันต้องมีธีม เออเออจริง
เหรอ
อืม
อันนี้เป็นธีมงานแต่งนะฮะ
อ่า
งานธีมงานแต่งฮะ แต่งแต่งแต่งต้องมีธีมด้วยเหรอ
ม
ใช่มีธีม
ี
เหรอ
อืม
อย่างงานแต่งพี่เป็นธีมอะไรฮะ
ไม่มีแฟนเลย
อ๋อ
บิวกิ้น
อ๋อ
บิวกิ้น
ไม่อย่างเช่นอะไรอ่ะหมายถึงว่างานแต่งเป็นธีม
เออ
ธีมสีเขียวธีมในสวนธีมอะไรอย่างนี
อ๋อ
้
อันนี้ก็เป็นธีมแบบอ่ามีความ วัฒนธรรม ไทยจีนอะไรอย่างงี้อ่ามีความซองแดงแต่งผี
อ่า
เออ
อืม
คุยกับคุยกับคุยกับเจ้าสาวหรือยัง อ๋องานแต่งต้องมีเจ้าสาว
มีเจ้าบ่าวเจ้าสาวไหม
เออ
คุยกับเจ้าสาวนะฮะ
เออ
ไม่รู้จะคุยอะไรกับเขา นี่ผมตอบไม่ถูกเลยเนี่ยวันเนี้ย ก็ก็จริงๆก็คุยคุยกันเรื่อยๆคุยกันเรื่อยๆครับคุยกันตลอด
แต่ที่แน่คือเป็นงานคู่แหละอ่ะที่เราจะได้เห็นอ่า
เป็นงานคู่ครับเป็นงานคู่ใช่ครับ
เร็วๆนี้ไหมฮะ
เร็วๆนี้ครับเร็วมาก
อืม จะประกาศ final วันไหนยังไง
ผมผมคิดว่าอีกอีกไม่เกิน ไม่เกินสิ้นปีนี้แหละน่าจะมีรายละเอียดมาจนครบอะครับ
ไม่ไม่เกินปี
ไม่เกินสิ้นปีอะ
โอ้โหยาวชุดนะพี่กิ๊ก
จริงๆเอาแต่ถ้าเดือนหน้านี่ก็ยังไม่เกินใช่ไหมฮะอาทิตย์หน้าก็ยังไม่เกินนะแต่ว่าก็
นี่มันแค่ไตรมาสสองเองนะ อ่า อ่า
เร็วๆนี้แล้วกันเพราะว่าเขาไม่อยากให้ผมพูดเยอะเนี่ยพี่การ์ดครับเขาไม่อยากให้ผมพูดเยอะ S C C A R D ครับ
เออ
อ่
อ่า
ไป
า
ถามเขาได้
เออ
ใช่เราไปถามเขาดูได้
เนี่ยหลายคนพอเห็นอย่างนี้หลายคนเป็นห่วงสงครามกดบัตรต้องมาอีกแล้ว
เออ
อะไรนะฮะ
สงครามกดบัตร
สงครามกดบัตรต้องมาอีกแล้ว
โอ้ยอย่าพูดเรียกเป็นสงครามเลยเขาเรียกว่าเป็นเอ่อวาระทิถีมารวมตัวกัน
อืม
นะฮะเป็นมาช่วงเวลาที่ดีกันนะครับผมก็อย่ามองเป็นสงครามเลย
เออ และคนลุ้นอ่ะอยากจะได้กลัวไม่ได้บัตรอะไรอย่างเงี้ยพี่เออ
ฮะ ก็
มีข้อแนะนำไหม
ก็มีข้อแนะนำใครที่ ใครที่ไม่ได้บัตรนะครับ เราก็มีบัตรออนไลน์
อ่า
มีบัตรออนไลน์มีบัตรออนไลน์ให้ให้มาดูไลฟ์กันได้ครับ
แต่ก็
อะไรนะฮะ
คาถากดบัตร
คาถา
กดบัตร
โอ้คาถาเหรอ
ลงไปดีที่เพิ่งเห็นกด
ยากจังเลย คาถาเหรอ แล้วก็นี่แหละคิดไว้ในใจคิดดีทำดีไงคิดดีทำดี
อ่า
ฮะ กดเดี๋ยวมันก็ดีเองอ่าฮะ
อ่ะพูดถึงรางวัล
พูดล่าสุดเพิ่งไปรับรางวัลมา
ครับ ครับผม
ของสมาคมผู้กำกับ
เป็นไงบ้าง
ครับ
อ่ากับหลานมา
ก็ก็ดีใจดีใจมากเพราะว่าเพราะว่าจริงๆแล้วเอ่อ หลานมาก็ก็เป็นงานที่ที่อ่าผมประทับใจแล้วผมก็มีมีความทรงจำดีๆกับกับงานนี้เยอะมากอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นงานที่เรา ที่เรารักแล้วก็ภูมิใจแล้วเราก็ผูกพันกับทีมงานมากๆอะไรเงี้ยพอเราได้รางวัลกับกับงานงานนี้ เราก็รู้สึกดีใจที่ที่คนให้คุณค่ากับงานของเราอะไรเงี้ยผมว่าหมายถึงว่า มันเหมือนช่วงเวลาที่ที่ที่เรามีกับทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยทีมงานรวมถึงคนดูในช่วงเวลาที่มันอยู่ในโรงหรือ หรือคุณค่าของหนังที่มันถัดมาอะไรเงี้ยมันมันได้รับการให้คุณค่าผมว่ามันเป็นเรื่องที่ ที่น่าดีใจแล้วมันเหมือนว่ามันก็เราเราเราพอเรื่องว่าเราก็อมยิ้มไปด้วยพอเป็นพอเป็นหนังเรื่องนี้อะไรเงี้ยครับ
จริงๆเราตอนเราทำเราคาดหวังมากไหมคาดหวังว่ามันจะมาถึงจุดนี้จุดที่เราแบบได้รางวัลอะไรอย่างเงี้ยตอนที่เราทำมา
จริงๆผมไม่ได้คาดหวังเลยนะเพราะว่าจริงๆแล้วผมว่า ผมว่าหลานม่า ในในในวันนั้นในวันที่เราเริ่มทำอะไรเงี้ยเราเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่ง มันเป็นสิ่งใหม่ด้วยซ้ำอะผมว่ามันเป็นมันมันมี มันมีวิธีการเล่าหรือว่ามีวิธีการทำงานที่ที่เรารู้สึกว่า เราจะลอง experiment สิ่งสิ่งนี้ไปด้วยกันกับทีมงานทุกๆคนด้วยอะไรเงี้ยผมเลยรู้สึกว่าในเรื่องของผลลัพธ์เราเราไม่ได้คาดหวังอะไรที่ที่มัน ที่มันชัดเจนหรือเป็นชิ้นเป็นอันขนาดนั้นมากกว่าอะไรเงี้ย
อย่างที่บอกว่ารางวัลนี้มันเป็นรางวัลที่ผู้กำกับของไทยเราโหวตให้เออสำหรับตรงเนี้ยกิ้นรู้สึกไงบ้างที่ผู้กำกับหลายๆคนเขาแบบ
ครับ ครับ
เห็น
เห็นเห็นแบบความ
ก็
ความสามารถ
ก็ต้องขอบ
ฝีมือเรา
ของกิน
ขอบคุณพี่ๆผู้กำกับนะครับผมก็เป็นหนังเรื่องแรกนะครับขอบคุณที่ที่โหวตให้ผมนะครับแล้วก็ขอบคุณที่ชื่นชอบหลานม่าแล้วก็ขอบคุณที่โหวตให้ทีมงาน
อืม
อีกหลายๆฝ่ายเลยนะครับผมก็ขอบคุณจริงๆนะครับแล้วก็ เป็นกำลังใจผมว่ามันเป็นกำลังใจสำคัญให้กับให้กับผมแล้วก็คนที่รักหนังเรื่องนี้คนที่ทำหนังเรื่องนี้ทุกๆคนเลยนะครับ
อืมอย่างที่บอกเนาะชื่อบิวกิ้นอ่ะเป็นชื่อที่แบบว่าติดแบบกี่ไตรมาสไตรมาสก็ติดหมายถึงว่าแบบเป็นปีทองของเราตั้งแต่ปีที่แล้ว
ติดติดอะไรอะพี่
ความฮอตความ
ติดบูโรเหรอหรืออะไร
ความฮอต
ฮอตความฮอต
อ๋อ
ความฮอตตั้งแต่แบบ
ไม่หยุด
<chuckles>
สองสามปีจนถึงนบัดนาวอะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นเป็นเป็นปีทองของเรา
อ๋อ ไม่ฮอตแล้วพี่เพราะผมมี
อ่า
Jisulife แล้วไง
อ่า
ปีนี้มันเป็นปีของพีพีเขาพี่เห็นไหมเขามีคอนเสิร์ตมีอะไร
เอาเหรอ
ผมก็เรื่อยๆเรื่อยๆอยู่ไปเรื่อยๆฮะ ก็
แต่เราก็ไม่
เออ
แต่เราก็ไม่ทิ้งช่วงความฮอตเลยนะมีกระแสอยู่ต่อเนื่องสำหรับ
จริง
ก็
บ้านเรา
ก็ยังผมคงขอบคุณมากกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วผมก็ช่วงจริงๆผมเพิ่งจะกลับมาได้ได้ ไม่ถึงอาทิตย์เลยนะเนี่ยแล้วก็ช่วงที่ผ่านมาก็มีแวบไปแวบมาอะไรเงี้ยก็ดีใจที่ที่อ่ายังมีคนคิดถึงมีคนอ่าให้คุณค่าแล้วก็มีคนอยากจะ ทำงานด้วยร่วมงานด้วยอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณมากที่ที่นึกถึงกันนะครับแล้วก็ตอนนี้ผม กลับมาแล้วนะฮะ
แต่
ติดต่อได้เหรอ
ติดต่อได้ <laughs> งานแสดงอะไรก็มาได้นะฮะ
แต่แต่แต่กลับมานี่ทำ แต่กลับมานี่ทำงานไม่หยุดเลยนะงานอีเวนต์มีไม่หยุดแล้วนะ
อืม
ครับ
ยาวถึงสงกรานต์เลยเนี่ยมันเป็นข้อบทพิสูจน์ว่าความฮอตของพี่กิ้นไม่หายไปจริงๆ
เออ
โอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผม
เออจริงๆแล้วเอาถึงช่วงสงกรานต์ที่มันเป็นช่วงที่พักผ่อนอะไรเงี้ยอย่างทำไมกลับมา
อืม
ครับ
ทำงานเยอะขนาดนี้
จริงๆปกติสงกรานต์ผมจะไม่ทำงานครับทุกๆปีอะไรเงี้ยผมไม่เคยรับงานแต่ว่าผมรู้สึกว่าอ่า
อืม
ผมพักผ่อนมา มานานแล้ว <chuckles> รู้สึกว่ามันอ่าผมว่ามันเราเรารู้สึกว่าพอพอเราพักเราหยุดอยู่เฉยๆไม่นานอะไรเงี้ยมันเหมือนกับว่ามันเป็นช่วงที่เราจะต้อง จูนตัวเองกลับเข้าสู่โหมดการทำงานด้วยอะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าเอ๊ะสงกรานต์มันเป็นมันเป็นจังหวะที่ดีที่เราจะได้ เหมือนกับว่า มาแบบ trigger energy ตัวเองได้มาเจอกับคนได้มาแบบมีความสนุกสนานในการทำให้เหมือนกับว่าโมเมนตัมของเรามันมันไปมันเปลี่ยน beat มาเป็นสู่ beat การทำงานอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเอออยากลองแบบอยู่กรุงเทพงานสงกรานต์แล้วก็แล้วก็ไปสนุกกับ ชาวไทยสงกรานต์กันดูครับ
แสดงว่าคิวสงกรานต์ปีนี้ก็คือแน่นเอียด
โอ้ยไม่ขนาดนั้นนะพี่ก็มีมีบ้างมีบ้างมีบ้าง
แต่มีชื่อพี่กิ๊กทุกงานเลยนะ
ใช่แต่มีชื่อบิวกิ้นทุกงานเลยนะ
ก็มีบ้างมีบ้าง <laughs> มีบ้างมีบ้างเดี๋ยวคนเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ว่างว่างว่างนะว่างยังว่างอยู่บ้างฮะ
อืมมีซ้อม
อะไรนะฮะ
ซ้อมซ้อมเทศกาล
ท่าเต้นสงกรานต์หรือยัง
ถ้าเต้นสงกรานต์เหรอฮะ เอาอีกแล้วชงยากๆมาอีกแล้วถ้าได้คาถาละ รำวงเหรอ
เออ
อ่า
อะไรแบบนี้อะไรแบบนี้
เออ
แต่แต่
ตายละ
ในส่วนของชุดเสื้อผ้าพีพี
ฮะ
เออพี่
เขาบอกว่าพีพีเขาจะแบบต้องการสีขาวต้องการ see-through ปีนี้เขาจะ
ครับ
เออ
แต่งแบบนั้นไปงานสงกรานต์
ปีนี้เขาจะสีอะไรนะฮะ
เขาจะ see-through
See through
see-through บาง
เออ
ฮะ
ซ้อมเปียกซ้อมเปียก
ๆซ้อมเปียกของเราล่ะ
ซ้อมเปียก ของผมก็น่าจะแต่งเป็นอ่าพวก
เสื้อผ้าเราเป็นแบบไหน
bodysuit wetsuit นะครับ แล้วก็ใส่พวกอ่า snork snorkel แล้วก็ตีนกบแล้วผมก็
ชุดกันน้ำเหรอ เออ
ขึ้นเล่นเลยครับ ฮะ ก็ผมผมผมว่าผมไม่ได้ใส่ see-through อย่างพีพีก็คงไม่ไหวนะครับเพราะว่าผมไม่ได้แบบ hot เซ็กซี่เหมือนพีพีเขานะผมก็จะมา แบบ มิดชิดมิดชิดเรียบร้อยแล้วกัน
แต่พร้อมเปียกไหมพี่กิ๊ฟ
พร้อมเปียก
อะไรนะฮะ
พร้อมเปียกไหม
สงกรานต์ก็ต้องมีบ้างนะก็ต้องมีบ้าง กับพี่ๆเหรอฮะ
เออชุดมันต้องเออ match กันอะไรเงี้ย
ก็จริงๆมีคุยมีคุยกันบ้างมีคุยกันบ้างว่าเอ้ยพอพอเราเล่นเล่นต่อกันอะไรเงี้ยเราจะวางโชว์กันยังไงอะไรเงี้ยครับ
อ่า แสดงว่าโชว์สงกรานต์นี่ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาครับผมไม่ธรรมดาก็เพราะว่าสงกรานต์ปีนี้มันเปียกนะครับโชว์ธรรมดาก็ไม่เปียก
ไม่เปียก
ครับพอมันเปียกก็พิเศษเลย
นะ
ครับ
อ่ะ
โอเค
ขอบคุณคร
ขอบคุณครั
บั
บ เนี่ย
อินเสิร์ตนะคะ
กล้องแดงได้ครับ
วิดีโอค่ะ บิวกิ้นครับขอกล้องข้างบนหน่อยครับ
ครับ
วิดีโอครับ
ครับผม
ครับ
ครับ วิบวับวิบวับวิบวับ ครับผม